สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเค้กกล้วยหอมโกโก้ค่ะ เป็นสูตรคลีนนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่กล้วยหอมนะคะ แล้วก็มาบดก่อนค่ะ พอเนื้อเขาเป็นน้ำๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่นมลงไปค่ะ นมจืดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ อันนี้ของเราจะเป็นสูตรคลีนนะคะ เราจะใส่กล้วยเยอะแล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากกล้วยแทนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนี่เราก็ใส่น้อยกว่าสูตรอื่นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ของแห้งค่ะ ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ผงฟูค่ะ แล้วก็ร่อนนะคะ อ้ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ผงโกโก้ค่ะ แล้วก็ร่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ เราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตค่ะ เราจะใส่ข้าวโอ๊ตแทนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็วอร์มเตาอบไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียม พิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้เป็น ถ้วยเหล็กนะคะ แล้วก็รองด้วย ถ้วยกระดาษ อีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตักหยอดเลยค่ะ หยอดให้เหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกค่ะ ตอนนี้เราก็หยอดเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำเขาไปอบนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็อบเค้กกล้วยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากค่ะ สำหรับเค้กกล้วยหอมนะคะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ เราต้องค้างเอาไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วถึงจะทานนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะนุ่มขึ้นค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ